สามีภรรยาจดทะเบียนสมรสยื่นภาษีแบบไหนประหยัดและปลอดภัยจากสรรพากรนะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่เป็นคู่สมรสโดยถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ย้ำในการจดทะเบียนสมรสนะคะ เพราะว่าเวลาที่คนจดทะเบียนสมรสอะค่ะ มันถือว่าในหลักของกฎหมายถือเป็นคนคนเดียวกันนะคะ ในภาษาของกฎหมาย แต่ถ้าสมมติว่าเราแค่จัดงานแต่งงานแล้วอยู่ด้วยกันเฉยๆอย่างนี้ในภาษากฎหมายก็ยังถือว่าคุณยังไม่ได้เป็นการสมรสแบบถูกต้องนะคะ ในมุมของสรรพากรนะคะ เวลาที่เรามีรายได้เกิดขึ้นในปีภาษีคือหนึ่งมกราถึงสามสิบเอ็ดธันวาคนที่มีรายได้อย่างเงี้ยค่ะที่เป็นคู่สมรสกัน คุณสามารถเลือกได้นะว่าวันนี้ในการยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา คุณจะยื่นรวมก็คือเอารายได้มารวมแล้วยื่นด้วยกัน หรือคุณจะแยกที่จะยื่นภาษีอะค่ะของแต่ละคนก็ได้ หลักง่ายๆนะคะ ที่จะช่วยคุณประหยัดภาษีนะคะ สมมุติวันนี้คุณเป็นสามีภรรยาอย่างเช่น น้องต้นกับน้องน้ำแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องใช่ไหมคะ มาทำธุรกิจค้าขายออนไลน์ร่วมกัน แล้วปรากฏว่ารายได้จากการค้าขายออนไลน์ได้มาอยู่สองล้านบาทในปีภาษีคือหนึ่งมกราถึงสามสิบเอ็ดธันวาไอ้รายได้สองล้านเนี่ยค่ะที่เกิดขึ้นนะคะถ้าสมมติว่ามาคำนวณภาษีนะคะ สมมติว่าหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนละเหลือเงินได้อยู่สองล้านไอ้สองล้านเนี่ยถ้ามาเสียภาษีด้วยกันคือยื่นรวมกันแบบนี้ค่ะจะเสียภาษีในอัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองล้านนะคะจะต้องเสียภาษีถึง สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทแต่พอเรามาเห็นแบบนี้โอ้ยยอดมันสูงทำไงดีคะง่ายๆนะคะ แทนที่จะยื่นรวมคุณก็จะแยกค่ะ ก็คือน้ำมายื่นแบบของตัวเองนะคะ แล้วก็ต้นนะคะ ก็มายื่นแบบนะคะ อีกต่างหากอย่างเงี้ยค่ะเมื่อแยกยื่นแบบปุ๊บใช่ไหมคะน้ำเอาหนึ่งล้านมายื่นแบบ ต้นเอาหนึ่งล้านมายื่นแบบปุ๊บ อัตราภาษีที่ต้องเสียจากตอนแรกถ้ายื่นรวมต้องเสียถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รายได้หนึ่งล้าน น้ำเสียภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต้นก็มายื่นเสียภาษีจากรายได้หนึ่งล้านอีกก็เสียภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เมื่อรวมของน้องต้นกับน้องน้ำอะค่ะ มันจะสามารถเซฟภาษีได้ถึง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท นี่ก็คือเทคนิคอะค่ะในการที่เราจะดูว่าวันนี้เราควรจะยื่นแบบรวมหรือแยกยื่นแบบ เพราะถ้าเราแยกปุ๊บมันสามารถเซฟภาษีได้เป็นหลักแสนนะคะ ถ้าอยากติดตามสาระความรู้ดีๆก็สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าคุณไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆ สามารถกดติดตามได้ที่ แอท ไซน์ Tax Expert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ